ช่วงนี้โลกออนไลน์กำลังแบบ เหมือนให้ข้อมูลไปเชิงแบบปลอบใจอะ ว่าคนที่ คล้ายๆอกหักไม่ชอบใจว่า ทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลดโทษ พยายามมาชี้แจงปาเปียวก็อ๋อ ในหลวงท่าน มีพระเมตตา แล้วก็ พูดเชิงเมตตาและปองดอง ส่วนทักษิณเนี่ยทำกรรมเลวไว้เยอะก็ต้องได้รับผลแห่งกรรม
บอกว่าคำเร็ว
<laughs> กฎหมายอาจจะ ว่าจะอยู่ อาจจะ พ้นกฎหมายได้แต่ว่าไม่พ้นกฎแห่งกรรม
ทำไมไม่บอกว่า ทักษิณเนี่ยเขาจบด็อกเตอร์ทางอาชญาวิทยามา เขาก็สามารถที่จะหลบเรื่องกฎหมายได้ แต่เขาหลบเรื่องกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
ครับ อย่างนั้น
มันจะชัดๆ
แต่
บางคนที่ไปเรียนมากๆรู้มากๆเนี่ย ก็เอาไอ้พวกนั้นแหละไอ้ที่เป็นเครื่องมือเอาพวกที่ไปเรียนรู้มากๆเป็นเครื่องมือ ทำให้ตัวไปในทางต่ำหรือไปในทางสูง
ครับ
เอามาใช้ในทางต่ำมันก็ต่ำ ถ้าเก่งมาก ในความรู้ที่ตัวเองเรียนมาถึงขั้นด็อกเตอร์ ก็ทำได้มากอย่างที่ทักษิณทำ ถ้าเผื่อว่าไปในทางสูงก็จะได้สูง
มันพลเอกประยุทธ์
มากสูงดี นะประยุทธ์ไม่ได้จบด็อกเตอร์ประยุทธ์จบแต่
อ๋อ
ประยุทธ์ไม่จบปริญญาโทด้วยนะ
จบโรงเรียนทหาร
เป็นทหารอย่างเดียวแต่จบวปอ
จปร
จบวปอด้วย
โอ้
แต่ไม่ได้จบด็อกเตอร์ด็อกแต่ ปริญญาโทก็ไม่จบ
ปาเปลก็เขียน
ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย
ปาเปลบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกแล้วก็ จากไปแบบจนๆ
อืม
แต่คนยกย่องสรรเสริญ
อืม
เชียร์
อืม
แต่ว่าทักษิณเนี่ยตรงกันข้าม จากไปแบบรวยล้นฟ้าแต่ว่าคนก็ด่าทั้งเมือง
นั่นน่ะเห็นชัดเจน เห็นแนวโน้มคนจะต้องมา เข้าใจความจนยินดีในความจนแล้วอาศัยความจนเป็นฐานชีวิต อย่าไปอาศัยความรวยเป็นฐานชีวิต มันเป็นความคิดที่โง่ ใช้ความรวยเป็นฐานชีวิตเป็นความคิดที่โง่
เออ
ต้องใช้ความจนเป็นฐานชีวิตที่เป็น ความคิดที่มีปัญญา
คมบาดเลือดซิบเลยครับ
เลือดไหลเลย
มันเตจะ ใช้ความจนเป็นฐานชีวิต
อืม
นะใช้ความรวยเป็นฐานชีวิตเป็นความคิดที่โง่
อืม
ใช้ความรวยเป็นฐานชีวิตเป็นความคิดที่โง่
ใช้ความรวยเป็นฐานชีวิต คือ
ต้องใช้ความจนเป็นฐานชีวิต เป็นที่ตั้งของชีวิต
ใช้ความรวยเป็นฐาน
ใช้ความจนเป็นที่ตั้งของชีวิต
ของชีวิต คือ มันไม่ติดอ่ะ
ชีวิตจึงจะ
ใช่
ใช้
จึง
เจริญ
ความรวยเป็นฐาน
จะเป็นคนที่มี
ของชีวิต
ความคิดที่พัฒนา
คือ
ความ
ความ
เป็น
คิดที่
คิดที่โง่
ชีวิตที่พัฒนา
เป็นความคิดที่เจริญเป็นความคิดอายกะ
ความคิด จนเป็น
เป็นความคิดอริยะ
คือความคิดอริยะใช้ความจนเป็นที่ตั้งแห่งชีวิตเป็นความคิดของอริยะ
เป็นฐาน ที่ตั้ง
คนที่จะเข้าใจความจนเป็นฐานชีวิตแล้วก็อยู่อย่างอิสระสบายสงบอบอุ่น
อันนี้ละเอียดต่อ
อิ่มเอมเกษมใส ใจเกื้อกูลเพิ่มพูนความเสียสละ คนที่มีชีวิตอย่างนั้นแล้วก็มี พุทธมันมีพุทธพจน์นี่แหละมีบาลี 7-8 ตัวเนี่ย ไม่ใช่พุทธพจน์ทีเดียว แต่เป็นบาลี8ตัว เป็นโพธิรักษ์พจน์
โพธิพจน์ได้ไหม
โพธิพจน์ก็ได้8ตัวเนี่ย นี่แหละ จะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ใน ยุคนี้เลยเป็นยุคกาลเทศะนี้ ยุคกาละนี้ เทศะนี้ ฐานะ นี้ นะ status quo ฐานะนี้ ยุคนี้ ที่มีองค์ประกอบของทุกอย่างที่มัน
คือ อิสระสบาย สงบอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสใจเกื้อกูล
เนี่ยคนที่ก็ต้องเข้าใจชัดๆเลยว่าอย่างพวกเราเนี่ยจะเข้าใจว่าอิสระนี่มันคือขนาดไหนปัจจตังของแต่ละคนไม่เท่ากัน กายต่างกันสัญญาต่างกัน
อิสระจากกิเลส
อิสระก็จะเข้าใจ อย่างที่มีกายต่างกันสัญญาต่างกัน ท่านแยกความต่างเอาไว้แค่4ลึกซึ้งก็7ถ้าเผื่อว่า4เนี่ยมันต่างกันแล้วมากมาย ยิ่งไปหา7ไปหาอากาสานันจาไปหาวิญญาณนันจาไปหาอากินจัญญา ยิ่งห่างไกลลิบเลย ผ่านอสัญญีสัตว์ เป็นตัวแยกคนละทิศเลยเดินหันหลังชนกันเลยอสัญญีสัตว์ถ้าผู้ที่มีอสัญญีสัตว์ เป็นนิโรธ
ครับ
นะ กับพวกที่ไม่มีอสัญญีสัตว์เลยไม่ได้เป็นสัตว์เลย กับพวกที่มีสัตว์อสัญญีสัตว์นี่เป็นพวกเต็มบ้องเลย เป็นพวกที่มืดเต็มบ้อง จะเดินคนละทิศเลย เพราะงั้นอากาสานัญจา จนถึงเนวสัญญานั้น เป็นของปลอมเป็นของเก๊เป็นของที่ มิจฉาทิฏฐิไประดับคูณระดับยกกำลังเลย
เริ่มต้นเขาก็ไม่มีตรรกะวิตรรกะอะไรอยู่แล้ว
ไม่มี
พวกนี้ก็แบบปุ๊บไปกระโดดปุ๊บไปอสัญญีเลย
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่ ปลาไม่ปุ๊บหรอกฌาน1 2 3 4ของเขาทำให้เขาเกิดอสัญญี เจโตสมาธิเนี่ยพวกเดรัจฉีเนี่ย เขานั่งหลับตาทำฌาน1 2 3 4แล้วก็เป็นเจโตเป็นอสัญญีสัตว์ จากอสัญญีสัตว์ไปก็ มันก็นิรมานกายมันก็เป็น ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอธิสมานกาย ต่างคนต่างไม่เห็นของใครไม่รู้ใครแต่ว่า ยังเป็นพวกมืดด้วยกันร่วมกันสัมโภคกาย เป็นพวกมืดด้วยกันเป็นพวกเดา เป็นพวกมิจฉาทิฏฐิกันคนละทิศเลยกายต่างกันสัญญาต่างกันไป เพราะฉะนั้นทุกแต่ละคนก็ นิรมานไป สร้างไปเนรมิตเอาเอง กายใครกายมัน
นี่เป็นเพราะว่ากินยาผิดเป้า เป้าเข้าไปที่อสัญญี พอกินยา ชั้นหนึ่งก็เริ่มกดไว้ข่มไว้ปัดไปอะไรเงี้ย
จนกระทั่งสนิท
จนครับ
สัญญีสัตว์สนิท
มืด
มันชัดเจนนะพวกเราจะฟังแล้วจะเข้าใจชัดเลย
หมดไหมเนี่ย
แต่ว่าพวกที่เขามืดเนี่ยเขามันไม่
นั่นพา นั่นพา
ไม่ฟัง
สองขวดเลยเอาสองอันเลยนะ
แค่จะฟังคงไม่ฟังนะ
มันฟังก็ยังไม่ฟังใช่ไม่มีประตูโคสะ ปิดประตูไง
เขากลัวว่า
คือหมายความว่าจะชาเต็มถ้วย ไม่ยอม เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จมอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ โยนิโสมนสิการก็ไม่ได้เข้าท่าสมาธิฏฐิก็ไม่เกิด ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เด็ดขาด
แต่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้เนี่ยมันก็ เป็นแบบสมาธิ
ใช่ ใช่
สุดยอดถูกต้องตามที่พระเจ้าบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก
ใช่ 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 ใช่
ว่า
แม้แต่ในสายของปัญญาสายปัญญาสายฟุ้งซ่านนะสายวิจิกิจฉา
ใช้ปริยัติ
สายปริยัตินะ เขาก็ยัง มีแนวโน้มไปในทางนั่งหลับตา หรือจะมีทางอื่นที่เขาคิดทางของเขา
อย่างสายท่านพุทธทาสเนี่ยใช้คำพูด
นั่นแหละอย่างสายพุทธทาสก็ไปอย่างหนึ่งอย่างท่านประยุทธ์ก็ไปอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ว่า
ปัญญาเหมือนกันสายมาทางสายพุทธ
แต่ว่าใช้เขาเรียกเป็นวาทกรรมหรือเปล่าฮะหรืออะไรอัตวาทุปาทานที่
จริต พุทธจริต วาทกรรม วาทกรรมไปตามตรรกะไปตามบัญญัติ
แต่ก็แบบว่าอะไรใจสงบอะไรสว่างอะไรสบาย
นั่นแหละวาทกรรมมันจะเห็นได้อย่างพุทธทาสก็อย่างหนึ่งท่านมหาประยุทธ์ก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้พูดตรรกะทั้งนั้นโดยกฎตรรกะเดียวกัน ยิ่งสายมหายานไปหา อะไรนะอาจารย์ของ เวยหลางเนี่ย
อ๋อ
เวยหลางอะไรอะไรไปกันใหญ่เลยถกกันใหญ่เลย
เซน
เส้น
โกอา
เซ็นอะไรอะไรต่างๆนานาไปกันใหญ่
ทุกอย่างไม่มีตัวตน
ครับ
ได้สารพัด
วาง อาจารย์สุจินต์เนี่ยก็เป็นทางสายนั้น
นั่นแหละนั่นแหละสายพวกนี้สายฟุ้งซ่าน
ก็พูดได้ทั้งวันเหมือนกันก็เหมือนจิตใจดี
ทั้งวันโอ้
แต่กินอะไรอะสด หลังจากพูดกันก็ไปกินเหล้าได้อะไรอย่างเงี้ย
สายพุทธทาสสาย
ถ้าไม่อบายมุขไม่มีสายนี้
อะไรนะใครลูกศิษย์ท่านพุทธทาส ที่นั่งถกกับที่ยืนถกกับผมอ่ะ
อะไร ใช่สมัยโบราณเหรอฮะที่วาดสามเหลี่ยมนั่นเหรอฮะ
สมัยใต้
อะไรชื่ออะไร <laughs> บูชาเดินดินจำแม่น
ชื่ออะไรอ่ะ
มือหนึ่งวาดสามเหลี่ยมมือหนึ่งวาดวงกลมได้ไม่เหมือนกันถือว่าชนะแล้ว
วาดวงกลมวาดสามเหลี่ยม
สองมือไม่เหมือนกันว่ามือหนึ่งวาดวงกลมมือหนึ่งวาดสามเหลี่ยม
พ
<laughs> ทำได้ไหม
อะไร
วกนักดนตรี
ยากไหม
พวกนักดนตรีก็ทำได้
ชื่ออะไรอ่ะ
นักดนตรีก็ทำ
โอ้เราพวกเราก็ลืมไปเนาะ
ต้องบูชาเดินดินจำแม่น
ตอนสมัย ตอนเรียนมัธยมอ่ะครูสอนดนตรีอ่ะมาสอนนะฝึกลองทำเงี้ย มือข้างนี้วาดสามเหลี่ยมข้างนี้วาดวงกลม
ผมเคย
ทำได้
เวลาเขาตีกลองเขา
ทำแข่งกัน สองมือนี่นะ
ครับ
ข้างหนึ่งถูข้างหนึ่งตบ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 
ใช่ ครับ
ข้างหนึ่งถูข้างหนึ่งตบเนี่ยคุณสลับกัน
ครับ
ทำได้ถือว่าเก่ง
ได้ถือว่าเก่งใครจะทำได้มากผิดมากถูกมากกัน ข้างหนึ่งตบข้างหนึ่งถูข้างหนึ่งตบแล้วก็สลับกันถูข้างหนึ่งตบ
มันเกี่ยวอะไรกับรถ เกี่ยวอะไรกับรถกิเลส
ฝึกฝึกฝึก
ไอ้ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้
ฝึก
ฝึกแยก
ย
นั่นแหละ
ก็แยกกายแยกจิต
แยกให้ได้
เออเอาเวลาคนเล่นดนตรีเนี่ยเขาร้องเพลงด้วยนะตีกลองคนเป่าเมาส์ออกคนเดียวกันนี่แหละ
เขาทำได้หลายอย่าง
ทำเอาตั้งหลายอย่างเขาก็แยกได้นะ
ร้องก็ร้อง
จังหวะ เออ
มือสองข้างให้มือหนึ่งจับคอร์ดมือหนึ่งดีด
อ่า
ใช่
นั่นแหละ
ใช่
ปากเมาเป่าเมา
ครับ
แกนตีน
เท้าก็เหยียบ
ครับเดี๋ยวก็มาร้องเออ ดี
ปากเป่าเมา
ครับ
เป่าเมาออกแกน
ถ้าเอาอะไรไปเสียบตูดเดี๋ยวจะตดออกมาเป็นเพลง
สุดยอด
โอ้ยทำได้เลย
เอาเจ็บทุดทนมาเป็นเพลงอีก เอาไปลองไว้ที่ก้นนะ แล้วก็ตบปุ๊บปัดปุ๊บปัดออกมาเป็นจังหวะเป็นไอ้
มีประกอบ
อะไรเด็กอะไรลืมเรียกอีกแล้วลืมชื่อแล้ว
พูด
ไอ้
เขามีกระดูกสังคีต
เครื่องประกอบอะ
อ๋อ sound effect
ไม่ใช่ sound effect เขาเรียกอะไร ลืมอีกแล้วมันก็มีชื่อเขา
sound
ประเด็นของพวกนี้ไม่ได้อ่านอาการกิเลสที่เกิดปัจจุบันได้เลย
นะไปแล้วก็เก่งในการที่จะรวบรวมอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเป็นหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่า แล้วก็มีความแข็งแรงของจิตแบบเขาเหมือนกัน
เหมือนวงดนตรี ออเคสตราเนี่ย ขนาดวงซอ ซอ
ซออูซออี้ซอด้วง
วิโอลา ซอไวโอลิน
ผมไม่
ไวโอลิน5ตัว วิโอลา3ตัว แล้วก็มี ไวโอลา3ตัววิโอลาอีกต่างหาก
ไวโอลากับวิโอลาไม่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ ไวโอลินนี่เสียงระดับเล็ก
อ๋อ
ไวโอลานี่จะเสียงระดับ
กลาง
โทนไปทาง
เครื่องสี
สูง
กลาง
สูงไปทางกว้าง
ต่ำ
วิโอลาเนี่ยตัวตั้ง
เสียงแหลม
สีเนี่ยวิโอลา
เสียง
และ
อ๋อตัวใหญ่
ใหญ่อะ
เบส
อ๋อ
ตัวใหญ่เป็นเบส
อันนี้พวกเครื่องสายลูกพี่น้อง
อ๋อ
ตัวใหญ่เบส
กันเนี่ยพวกนี้มีอยู่3 ตระกูล
เครื่องสาย
มีอยู่3ขนาดขนาด มี4ขนาด ขนาดใหญ่เบส
มือทอมโบ
เบส แล้วก็ขนาดวิโอลา ตั้งแล้วก็สี
กลาง
ซอ
แล้วก็ และทีนี้ขนาดไวโอลิน
เหมือนซอ
เสียบคอ
อ่า
เสียบ
ไวโอลา
อืม
สีเหมือนกันแต่เสียงคนละ ระดับ
ตัวใหญ่
กับไวโอลิน
คู่ 8หรือว่าแล้วแต่จะประสานก็ได้แล้วก็ไวโอลิน
ตัวใหญ่กว่า
นะ
ตัวใหญ่กว่าไวโอลิน
เท่ากันปะ
ตัวเท่ากันแต่เสียงมันต่างกัน
มันอาจจะทำ
ตั้ง
ขึงสายอะไรมั้ง
ตัวเท่ากันแต่เสียงต่าง
สายไม่เหมือนกัน
นะ
ตั้ง
ขึง
สายไม่เหมือนกัน
อ๋อ
สายต่างกัน
ตั้ง
ไวโอลินกับวิโอลาสายต่างกัน
เสียงทุ้มกับเสียงแหลมอะไรเงี้ย
ไวโอลินกับไวโอลาส่วนวิโอลาเนี่ยสีข้างล่าง
อืม
มันมี4อย่างมีเบส
อ๋อเครื่องสี
มีวิโอลาไวโอลาไวโอลิน
เชลโลนี่เกี่ยวไหม
ฮะ
เชลโล
เชลโลเชลโลอันนี้เชลโลใช่
เห็นแล้ว
เชลโลสีตรงนี้เชลโล
อันใหญ่
อ่า
อันใหญ่
แล้วก็ไวโอลา ไวโอลาไวโอลิน
อืม
หรือวิโอลาครับบางทีก็เรียกวิหรือไว
วิไว
วิโอลาไวโอลาแล้วก็ไวโอลิน
อืม
วิโอลา
นี่เชลโลใช่เชลโล เชลโล
ตัวใหญ่
อันนั้นเบสตัวใหญ่เบสมี4อย่าง พวก เครื่องเป่าก็มี
โอ้เป่าเยอะนะฮะ
สารพัด
ดีดสีตีเป่า
เครื่องเป่ามีเยอะ
เครื่องดีดก็เขาก็มีอะไรอะอะไรฮาฟพินอะไรต่างๆพินฝรั่งฮาฟอะไร
มีฮาร์ป มีฮาร์ปมีกีตาร์มี เครื่องดีดกีตาร์ก็อีกอย่างหนึ่ง
ติ้ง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 ดีดเข้าไป
กีตาร์ก็คล้ายๆกับไวโอลินแต่มันไม่ใช่
กีตาร์มันมีสองมือมือหนึ่งจับคอร์ดและมือหนึ่งดีดด้วย <laughs> มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนอันอื่น
มันไม่ดีดมันไม่สี
เอาไวโอลินเขาก็มีจับคอร์ดนะฮะสีสีสี
กีตาร์ไม่ดีด อย่างเบสนี่เขาต้องสีเชลโลหรือสีดีดนิดหน่อยแต่สีเป็นหลัก ส่วนกีตาร์นี่มันดีดเป็นหลักไม่สีเลย
เครื่องดีดดีด อ๋อเหมือนพินเหมือนฮาฟอะไรพวกนี้
เหมือนพินใช่เหมือนฮาร์ปพวกนี้ไม่นั่นเลย
เครื่องดีด ดีดสี
ก็ต่างๆไปแต่ละชาติแต่ละชาติก็มีของตัวเองเป็นส่วนตัวอีกต่างหาก
ตีเป่า
มี
มันก็ว่ากันไป
วิโอลากับไวโอลิน
เครื่องเล่น
ดีดสีตีเป่า
ตัวใหญ่กว่าครับ
นะ
ด้วย วิโอลากับไวโอลินน่ะ
ตัวใหญ่กันนิดหน่อย
ตัวใหญ่กว่า อืม
เสียบคอจนน่าจะคอเคล็ดนะพวกนี้เห็นทำทีไร
ก็จะมี
คอเคล็ดพอดี
ขางนี่ดาไอเป็นดานเลยเป็นดานเป็นแกนดาดำ นี่
ทำไมต้องมาหนีบตรงนี้ด้วย
เปรียบเทียบ
อ้าวก็นี่มัน
นะไม่
มือจะเข้ามือ
เอาไปใส่
มีไว้สำหรับเพื่อที่จะให้มันยึดอยู่ไง
มันกระชับ มันกระชับ
ส่วน
แล้วเอาไปเสียบจักกันแหละ
นิ้ว มือนี่ไม่ต้องใช้ไปประคองตัวไวโอลินเลย
มันมี
คล่อง
จับคอร์ดด้วยมั้ง
ทั้งคล่องทั้งนิ้วทั้งดีทั้งตัว
จับขอบด้วย
ด้วย
ถ้าไปเสียบไว้พุงไม่ได้ฮะเสียบพุงไว้
บางทีเขาก็สี โอ้ยมันไม่ถนัดเท่ากัน
เสียบขาเสียบคอ
ไอ้นี่เขา เขาเลือกแล้ว
จะได้ไม่เมื่อย ต้องเรียกที่คอด้วยนะ
เลือกแล้ว
ไอ้ซออู้ซอด้วงเราเนี่ยเอาเสียบไปตรงไอ้พื้นนะฮะ
จีนเนี่ยมันห้อยตรงที่นี้เลยจีนนะ
มันมีที่ห้อยของมัน
มันก็เก่งกัน
โอ้ของจีนก็มีหลายอย่าง เครื่องสี สีซอให้ควายฟัง ของไทยมีภาษิตเลยสีซอให้ควายฟัง ผมพ่อท่านบอกสีควายให้ซอฟัง โดนควายดีด ยากกว่าสี ซอมันก็ฟังไม่ได้
เหมือนกินเหมือนแขนเขาขึ้นครบ สีควายให้ซอฟังเหมือนแขนเขาขึ้นครบ
เขา มีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อยวิโอลากับไวโอลินอย่างที่ว่า เขาพยายามเปรียบแต่มันมีรายละเอียดที่ต่างกันอยู่
นั่นแหละมันก็
นะก็ต้องมี
apply กันไปใช้งานได้ดีมันก็ใช้ไป
สายมัน ต่างๆมีอะไร แต่โดยรูปภายนอกว่ามัน
มันก็ฮิต
ใหญ่กว่ากันนิดนึง วิโอลากับไวโอลิน
ใช่
ใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็อธิบาย different มี
รูปร่างคล้ายกันแม้แต่ไปเป็นกีตาร์
ครับ
กันหนักเข้าก็ไม่เอาแล้วโค้งๆแบนๆก็เอา
เหลือเป็นในอะไร
เป็นกีตาร์
เขาเรียกอะไรตัวเล็กๆอ่ะ
โปร่งกีตาร์
อืม
กีตาร์ตัวเล็กเขาเรียกอะไรนะที่เด็กก็ไป
ยูคูเลลี่
ฮะ
อากูเลล่า
อาคุยล่า
ยู
นั่นแหละ
คูเลลี่บางที
อาคุยลี่
พ่อครูเรียกไง
อ่าน อัคคูเลล่ายูคูเลลี่
คุยลี่
อันนี้เขาเรียกอาคูเลเล่
เรียกอักเลยเรียกอ่านอักเลยอ่านยูคูเลลี่เรา
อ่า แล้ว
เด็กเขาเรียก
อ่านไปเยอะหรือยู
ก็มี
ว่าอาคูเลเล่
คูเลลี่นะ
อ่า
ว่าอ่านอัคคูเลลี่
มีคีที่เป่า
ยูคูเลลี่
มีเบนโจอีกนะ
เบนโจ
ที่เป็นกลมๆแต่งแต่งแต่ง
มีของ
เอาไป
อินเดีย
อินเดียซีต้าของนี่เยี่ยมใหญ่เลยครับ
ซีต้า
ใช้น้ำเต้า
ใช่น้ำเต้านาลูกโต
น้ำเต้าเป็นกล่อง โอ้แล้วมีแบบสายเป็น10กว่าสาย เยอะแยะเลยแบบคอ
ก็ว่าไป ก็ทำไป
เยอะแยะ มีสีที่เป่า
ก็เพื่อ ให้ได้เสียงมาเล่นไปต่างกัน
ก็มีไอ้แบบนี้ด้วยครับโบราณไอ้ที่ เชื่อเป็นชามเป็นแก้วแล้วก็เอามือ เอานิ้ว
ใช่
ตีเสียงดัง
ใช่เป็น
เป็นกะละมังก็มีแล้วมาตีตุ้ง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 
ชามไอ้
ครับ ครับ
แก้วกิน
ครับ ใส่น้ำไม่เท่ากัน <laughs> ตี
เหล้ากิน
อ่า
อะไร
แก้วแชมเปญ
แชมเปญกิน
อ่า
ไวน์กินอะไรเขาแก้วบางอ่ะแก้วบาง
ครับก็ใหญ่
แล้วเขาก็มือลูบเป็นเพลง
เป็นเพลงเลย
คนเล่น
อ่า
นี่นะเด็กไทยเราเอาขวด อาจารย์ครูเขาออกโทรทัศน์มา
ใส่น้ำ
ขวดตี
ตีตีขวดอ่า
ซึ่งไม่แปลกอะไรหรอก
อ่า เพราะมันเป็นเสียงที่ต่างกัน
ชามก็เคาะได้ชามก็
ครับ
กระป๋องสีก็ได้
เคาะได้ ชามฮะ
กระป๋องสีอะไร
เออ
กระป๋องสิชามก็ตีได้ชามก็ตี
แต่หลังก็มาทำไอ้นี่ไงล่ะ วงดนตรีอะปี๊บปึ๊บอะไรมาอ้าว
8ตัว 8เสียงขึ้นมาก็เล่นได้หมดแล้ว
<laughs> เสียงต่างกัน
8เสียง8ตัวขวด8อัน
อ่า
ก็ตีได้หมดแล้ว เหมือนอังกะรุง9ตัวเคาะกัน 8มันมีเสียง8ตัว
อังกะลุง
มันมีเสียงอยู่แค่8เรียกว่าคู่ 8โดเรมีฟาโซลาซีโด
อืม
โดกับโด เสียงเดียวกันแต่ว่าคนละระดับ
โดลามีฟาซอลลาทีโดโด
โดโด มันมี7เสียง พอเสียงที่8ก็เป็นคู่8เรียกว่าคู่
อ๋อ
โดเรมีฟา
ซอน
โซลาซ
ที
ี
โด
จบละโด โดโด
คู่แปด
โดโด
อ๋อ ถ้าแปด
เสียงเดียวกัน มี8เสียง นอกนั้นก็แบ่งเป็นครึ่งเป็นแฟลตเป็นชาร์ป ขึ้นไปหาตัวบนก็เรียกว่าชาร์ป
โดโดโด อะไรเงี้ย
ครึ่งหนึ่ง
โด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 อะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ โด
ชา
เรก็เป็นโดโด
โด
โด
เนอะ
เร
อืม
กลางครึ่งหนึ่ง
โดโด
ครึ่งหนึ่งของเสียงโดกับเร
โด
ครึ่งหนึ่งของเสียงโดเรเรก็มีก็ครึ่งหนึ่ง
เรเรเรมี
นะ ต้องไปเคาะเปียโนเราจะเห็น
โอ้ยพวกนี้เขาไปเรียนว่ะมีวิชาเรียน้
โอ ยเรียนกันเป็นด็อกเตอร์ไง
เรียนสารพัด
โอ้ย
โดเรมีฟาโซลา
<laughs> ดุริยางคศาสตร์ ดุริยางคศาสตร์
ผมเรียนได้เกรด 4ก็มีใบ
ครับ
certificate อยู่ที่ใส่กรอบ
ท
อะไร
ไว้อยู่ที่สันติฮะ
รินิตี้เหรอฮะ
อะไร
มาลัยทรินิตี้
เกรด 4
คีตศิลป์
อยู่ ใช่
สังคีตศิลป์อะไร
น่าเรียนได้เกรด4ได้เพอไอ้นี่มา
คีตศิลป์
ยอดเยี่ยม
เท่านี้อ่ะเขามีใบ
เนี่ย
เกรดนี่เขามีเกรด12ถึงจะขึ้นชั้น
อ๋อ ปหนึ่งอะไร
ครับ
ถึงจะขึ้นมัธยม
แบบฝรั่ง
เกรด12จบ ชั้นประถม
ครับ
และก็ไปขึ้น ชั้นตรี
เกรด 12
ปริญญาตรี
โอ้
ดีจังเลยโอ้พระท่านรู้เยอะ
เรายังไม่ได้ขึ้นเลยเกรดแค่เตรียมแค่ยังมัธยมพัฒยมเกรด4นี่เพิ่งประถม
<laughs> ไม่รู้เรื่องนะ ครับ พูดถึงเครื่องดนตรี
ยังไม่นั่นเลยถ้าอยู่ทางโลกป่านนี้ก็เรียน ไปจบปริญญาอะไรแต่ไปทางโน้นแล้ว
เดี๋ยวนี้ เครื่องดนตรีเขาเอามารวมใส่ไว้ใน iPad ในเครื่องนี้คอมพิวเตอร์
นะหมดเลยหมดเลย
เนี่ยก็
เดี๋ยวนี้
เราเคาะตีกลอง
วง
ตีกลองก็ตีนี่ได้
นั่นแหละวงดนตรีเดี๋ยวนี้คนเดียวทำอย่างใน
ตีตึ้ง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 
จักรวาล
แล้ว
หนึ่งจักรวาลอยู่ในคอม
หนึ่งจักรวาลก็
ไม่ต้องใช้
คนเดียวแต่ก่อนนี้เจ้า
ไม่ต้องไปสร้าง
นั่นก็คนเดียวมันก็ทำเจ้า
ครับ
ไก่
ไม่ใช่ใครด้วยเจ้า
โอ
โอ้เจ้า ปฏิพลอะไรนี่ทำกันมาคนเดียวเลยวันแมนเดี๋ยวนี้ วงดนตรีคนเดียวหมดนะ
นี่วงฆราวาสขอซื้อกลองอิเล็กทรอนิกส์ 30,000 อะไรเงี้ยกลองแค่นี้แหละ
ไม่ต้อง กลองอิเล็กทรอนิกส์ เนี่ย
แค่นี้แหละ
เป็นแผ่น
แล้วตี
เป็นแผ่นอิเล็กทรอนิกส์
ก็ยังไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่ก็ไม่
ก็จะป๊อปอะไรก็ไปตีอยู่นั่นน่ะ
กลองดนตรี
เหนื่อยดีฮะงี้ก็ไม่ได้ออกแรงก็ไม่สนุกอะไร
จะป๊อปใช้อยู่ไง
ไม่มันนะความมันต่างกันนะ
ไม่มันเหมือนกับเงาเงี้ยมันก็มันกว่าไอ้
คนดูก็ มันเหมือนตีขิมก้องแก้งก้องแก้ง
มันก็ทำ ใช้เครื่องมือใช้วัสดุที่
ครับ
มันอาศัยไฟฟ้ามั้ง
ได้หมดเลย ใช้
ใช่อาศัยสัญญาณ
ไฟฟ้า เนี่ยก็
อาศัยไฟฟ้าแล้วก็ตีเข้าไปแล้วมันก็เป็นเสียงนั่นเสียงนี้เสียงนี้เสียงนั่น
กีตาร์อะไรนี่ก็ทำได้หมด
ก็เหมือนกับสัมผัสไอ้พวกนี้นั่นแหละ
คอมพิวเตอร์
นะแล้วก็เสียงนั้นเสียงนี้ขึ้นมา
คอมพิวเตอร์
มันก็ทำขาย
ครับ
ว่าก็ใช้มันไม่เทอะทางไงมันนิดเดียว
ขายได้ พกไปได้ใส่
ครับ
พกไปสบาย
กระเป๋าไป ถ้าจะพกกองยาก
ได้แล้วนี่กลองชุดเลย มีกลองชุด มันมีอยู่ตั้งแต่9ช่อง ก็ตีไปดิ9ช่อง
มันก็เสียบ
ป๊อปก็ยังตีไม่เก่ง9ช่องนั้นมันตี
ไปออกลำโพงฮะเสียงไปออกลำโพงแทนที่เสียงจะออกจากตัวกลองก็เป็นเสียงออกลำโพงแทน
อืม
ใช่ใช่ใช่สิผ่านคือไอ้ผ่า
อะไร อิเล็กทรอนิกส์
นไอ้
สัญญาณแปลงสัญญาณ
สัญญาณตัวแรง
ต่อไปคนก็อาจจะแบบคิดก็เป็นเสียง
จากไอ้คือเวนซี่กลายไปเป็นเสียง
เดี๋ยว
แปลง
เป็นไฟฟ้า
static เป็น dynamic
นี่พระท่านก็แค่คิดมันก็ออกมาเป็นเสียงแล้วหรือเป็นคำพูดต่อไปก็นอนที่เตียงแล้วคิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะไรจะเก่งกับคน
เออ
<laughs> ออกมาเป็น
คิดจะเป็นเสียงได้
คำพูด
ใช่ทำไมถ้ามีเครื่องมือขนาดนั้นได้เนอะโอ้โหได้เยอะเลย
ได้แปลง แปลงก็
ได้เยอะเลย
แปลงสัญญาณความคิดไปเป็น
ได้เยอะเลยโอ้โหถ้าได้
ตอนนี้พวกฟุ้งซ่านเนาะ
ขนาด แบบนี้ก็สามารถที่จับกิเลสคนได้เลย
<laughs> คิดออกมาแปลกๆเข้าเครื่อง
อ้าว
ใช่
จับเท็จไงฮะ
จับเท็จจับกิเลสได้หมดเลย
นี่อารมณ์ขึ้นแล้วนะอารมณ์แปลกๆอารมณ์เมื่อเช้าโยมเขา ล้างไตเป็นประจำเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นหวัด แล้วเขาก็เลยจับอารมณ์รำคาญออกเนี่ยมันรำคาญนะกับไม่รำคาญพอไม่หายรำคาญปุ๊บเนี่ยอาการหวัดดีขึ้นเลย
อืม เออ
แล้วก็ถูกเจาะเลือดบ่อยมากเลย
ไป
ตอนที่เขาตื่นตัวเนี่ยเขาเห็นว่าเอ๊ะมันกลัว มันก็ทำให้ความดันมันขึ้น ตอนนี้เขาบอกเขาก็ใช้วิธีแบบพ่อท่านน่ะ ไม่ต้องไป กลัวอะไรเจ็บก็เจ็บไป ความดันไม่ขึ้น
ใช่
บอกนี่เขาใช้วิธีแบบพ่อท่านแยก
นั่นแหละหมอถึงงงไง หมอเขาถึงงงผมนะว่า มันทำไมมันไม่กระดิกเลยเครื่อง
แต่ของพ่อท่านนี่ไม่เจ็บนะฮะแต่เขานี่เจ็บก็เจ็บแต่ว่าอารมณ์
อันนั้นเก่งกับผมอีก
แต่ไม่ใช่ของพ่อท่านเนี่ยถ้าพ่อท่านเจ็บแล้วมันก็ไม่ ขึ้นได้ด้วย
กระดึกกระดิก
อะไร
เจ็บก็ถ้าทนได้เหมือนอย่างเขามันก็ไม่ขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าทนไม่ได้ผมคิดผมไม่ทนผมไม่ได้ไปฝึกต่อ
แต่นี่เขาเจอบ่อยมากทุกวันน่ะเกือบแทบทุกวันเขา 3-4 วันต่อสัปดาห์ฮะ
ปล่อย ใช่เขาต้องฝึก เขาต้องฝึก เหมือนท่านก็เหมือนท่าน
นอ
ฮะไม่ใช่
ท่านเจ้าคุณนอ
ของเราอ่ะ
พุทธ ท่านพุทธชาโต
ไม่ใช่
หนองคูณ
น้อมกูลนะฮะ
อืม
ฝึกไปเหมือนน้อมกูล
ถ้าเรื่องดนตรีเนี่ยก็มีของเก่ามาด้วยเห็นชนวนเขา
มี
ใช่
ว่าหัดอะไรเรื่องดนตรีเนี่ยง่ายนิดเดียวเขาว่า
เป็นหมดอ่า
ใช่
จับไปนั้นเขาเป็นเลย
คนมีพรสวรรค์น่าจะอย่างนั้น
ง่ายง่ายง่ายอย่างโอ้นี่เหมือนกัน
ผมจะซ้อมอยู่นะเป็น
จับมันเตผมทำไป
โอ้นี่มันเล่นกับมือมันเป็น
อ่า
ฝึกบ้าง
หมดเลยโดยเฉพาะเครื่องสาย
อ่า
ไม่ได้
เครื่องสาย เครื่องสายเครื่องดีด
หินชนวน
เครื่องตีมันก็เป็นเก่ง
ผมก็มี
ระ นาดขิมเขิ
ญาติ
จับไม่นานเขาเป็นเลยเขาเล่นไม่
มอะไรมันเป็นหมด
อ่า
นานเขาเป็น
น้า
ในแป้ง
เลย
ผมเหมือนกัน
ซออู้ซอด้วงอะไรซอ
ด้วย
อ่า
ก็เป็น
มีผมไม่ได้เรียนอะไรแต่ว่าโอ้โห
ในแป้งก็เก่งนะในแป้งอ่ะ
ทำ
ในแป้งมันก็ไปได้ในแป้งมันก็ไปได้หมด
จับอะไรก็เป็น
ในโอเงี้ยโหมันเป็นหลายอย่างเลย
แต่มันมาทางธรรมซะมันก็เลยไม่ค่อยไปไอ้นั่นเท่าไหร่ ถ้ามันไปทางโน้นมันก็ไปเด่นไปเด่นเลย ยัง ใน อะไรเทวันน่ะ
ทรัพย์แสนยากร
เทวันไอ้ผมกระจุกหน่อย
อ๋อซับ
เทวัน
ทั้ง
แสนยากร
ทรัพย์แสน
วาลินทั้งเป่าแซกโฟนเป่าก็ไปเป่า
ซับแสนยากร อ่า
ก็โอ้โหมันเก่งทุกอย่างเลย เนี่ยซิวาลินก็ไม่น่าเชื่อเลยนะ โอ้โหซิวาลินก็
อ๋อ
แก่แล้วมั้งวันนี้
อ่อนกับผม
สีเป็นอะไรรถเสียงเครื่องยนต์เครื่อง
เทวัน
สีรถเครื่องเสียงรถเครื่องมา